นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอาอูนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมณีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ ไม่ใช่สิทุกคนพูดผิดนะคะพุทธามะอาอูนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมณีมามะพุทธสะสวาโหมพุทธามะอาอูนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมณีมามะพุทธสะสวาโหม สวดทุกเช้าและก่อนนอน ช่วยให้บังเกิดโภคทรัพย์ค่ะ ต่อมาคาถามหาลาภนะมามิมามหาราภา อิติพุทธสะสุวรรณังวารัชตังวามณีวาทนังวาพีชังวาอัตถังวา ปัฏฐังวาเอหิเอหิอคัจฉยะอิติมีมานะมามิหัง นะมามีมามหาราภาอิติพุทธสะสุวรรณังวารัชตังวามณีวา พีชังวาอัตถังวาเอหิเอหิอคัจฉยะอิติมีมานะมามิหัง นะมามีมามหาราภาอิติพุทธสะสุวรรณังวารัชตังวามณีวาท่านพีชังวาอัตถังวา ปัฏฐังวาเอหิเอหิอคัจฉยะอิติมีมานะมามิหัง นะมามีมามหาราภาอิติพุทธสะสุวรรณังวารัชตังวามณีวาทนังวาพีชังวาอัตถังวาปัฏฐังวาเอหิเอหิอคัจฉยะอิติมีมานะมามิหังสวดทุกเช้าก่อนเปิดร้านทำให้ลาภผลมีมาไม่ขาดค่ะคาถาค้าขายดีค่ะพุทธังพหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิราพังเอหิเมตตา ชมพูทีเปมนุสสานังอิทิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิ พุทธังพหุชนานังเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิราพังเอหิเมตตาชมพูทีเปมนุสสานังอิทิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิ พุทธังพหุชนานังเอหิจิตตัง เอหิมนุสสานังเอหิราพังเอหิเมตตาชมพูทีเปมนุสสานังอิทิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิ ทำน้ำมนต์ล้างหน้าประพรมสินค้าค้าขายดีเงินทองเพิ่มพูน นี่แหละคาถาโปรแกรมจิตแบบเนี้ย ในการขายของออนไลน์ก็เหมือนกันค่ะทุกคนก็ต้อง ต้องเชื่อ ว่า ธุรกิจของฉันเนี่ย จะเจริญรุ่งเรืองค่ะ ราบรื่น เงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาเราไม่รู้จบลูกค้าก็จะหลั่งไหลเข้าร้านเราทั้งวี่ทั้งวันค่ะเราต้องเชื่อแบบนี้ก่อนนะคะถ้างั้นน่ะเราจะทำธุรกิจทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะไม่สำเร็จค่ะถ้าเราไม่